โอ้ เขาขึ้นมาเยอะแล้วตัวนี้
8 โมงเขาก็เริ่มขึ้นมาเลย
เขาก็เปิดแล้วเขาก็ขึ้นแล้ว
เขาทำงานยัง เจ้าหน้าที่เหรอ
เอา พอเอ้ยวันนี้มิด หัดอกอีกวันนี้เอา
เออเราไปคันนี้ดีกว่า
ไปหลังบ่มีเสือ
เราไปกับคันนี้ดีกว่า
ครับมาดูมุมนี้นะครับ โครงการพัฒนาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระ ราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะครับ 28 กรกฎาคม 2567 แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เขื่อนขุนด่านปราการชล คือเขื่อนอยู่ท่ามกลางหุบเขานั่นเองนะฮะ มาชม ครับ เดี๋ยวพามาชม ครับฝั่งนี้ก็จะมองเห็นขุนเขา ด้านนี้คือเขื่อน แสดงว่าน้ำน้อยนะครับนี่ ด้านนี้คือสันเขื่อน ครับด้านนี้ที่มองจากข้างล่างเป็นสันเขื่อน โห ยังเก็บน้ำได้เยอะนะครับน้ำแห้ง น้ำน้อย นะครับน้ำน้อยครับเทียบ อันนี้เป็น เรือแพนะครับ เรือ
เฮ้ยตรงนี้สวยเพื่อน
มีงบนั่นไหม
นะครับท่านรองเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับรถ
อากาศดีมากเลยค่ะ
อากาศดีมาก วิวสวยมาก
ตอนนี้ประมาณ1,000 รูป
ประมาณ1,000 รูปแล้วใช่ไหม
นานาทั้งหลายมาน้องวันมาเขาเรียกว่าโทรศัพท์เต็มแล้วค่ะ
อ๋อยืนเรียงลำดับความสวยแล้วใช่ไหมครับนี่
โอ้เราหล่อที่สุดเลย
โอ้ เรากำลังยืนเรียงลำดับความสวยอยู่ ครับเราอยู่ใกล้คนสวยด้วยนะครับนี่น้องใหม่ และ สาววันคนโก้ โอเคครับ ครับตอนนี้ หนุ่มฟุกของเรากำลัง จะเป็นตากล้องนะครับตากล้องของเราอยู่มุมนู้น เอาครูปัญญาเชิญครูปัญญา
เอาเร็วๆปัญญา
นะครับตากล้องของเราจะตั้งกล้อง นะสมาชิกกำลังจะ
เรียงตามความสวยเนาะ
ถอยหน่อยจ้าถอยหน่อยจ้า
สมาชิกกำลังจะ
เขาถอยมา
ครับ
เอ
สมาชิกกำลังจะเซลฟี่กันนะครับ
รถ ท่าไหนสั่งด้วย
มีค่าฉลองไหม
จะพาทำอะไรนะ
เป็นไงบ้างครับ วันเป็นไงบ้างวันนี้
เพิ่งเริ่มก็สนุกแล้ว
เริ่มก็สนุก
แต่ถ้าเดินลงไม่สนุกแน่นอน
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง สาวๆแก๊งนี้เป็นไงบ้าง วันนี้เป็นไงบ้างครับ ร้อนโอ้มีพัดลมส่วนตัวด้วยมาน้ำต้องลงน้ำแล้วจำได้ไม่ร้อน
ร้อนค่ะเหงื่อออกเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมฝั่งนู้นนะครับ ครับมาชมอีกมุมหนึ่งจาก เป็นร้านกาแฟนะครับ ถือว่าน้ำน้อยนะครับ ชม
เอาพี่ขวัญเนาะ
สวัสดีค่ะ ภัทรบพิตรทัวร์ค่ะวันนี้เรามาศึกษาดูงานที่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะนำโดยท่านผอ.
สูงๆหน่อยครับ พี่สวัสดิ์ สูงๆหน่อย
สุภเลิกค่ะ
โอ้มาแล้วนะครับคันนี้
และก็ท่านรองผู้อำนวยการ
ครับ
และก็คณะครูค่ะ เรามีรถราง2คันนะคะ ด้านหลังอีกคันหนึ่งค่ะ
ครับ อันนี้ยางตัน
เดี๋ยวจะมีพี่ๆที่เป็นไกด์นะคะ ให้ความรู้อยู่ทางด้านหน้านะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ
คุณด่านปราชานชน ครับขอบคุณครับ
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เขื่อนขุนด่านปราการชลอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะ
ด้านหลังไม่เห็นหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะดิฉันนางสาวนิธิพรโสภาพรหมนะคะ จะมาเป็นพิธีกรในการบรรยายข้อมูลให้กับทุกท่านในวันนี้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะเขื่อนขุนด่านปราการชลอยู่ในการดูแลของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาขุนด่านปราการชลนะคะ
น้ำมันลดเยอะ มันยังไม่เติมเลย
ก็ สำนักงานชลประทานที่ 9 กรมชลประทานนั่นเอง
ครับ
ครับ
นะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำของเขื่อนขุนด่านปราการชลของเรานะคะ ซึ่งด้านซ้ายมือนะคะก็เป็นอ่างเก็บน้ำของเรานะคะ
ด้านซ้ายมือ
ซึ่ง เมื่อกี้หันขวานะคะก็เลย
โอ้ สมาชิกของเรานะครับ
ก็ ตอนนี้ระดับน้ำจะอยู่ที่ 26% นะคะ
โอ้ สุดยอดครับ
หรืออยู่ที่
เรียนรู้ธรรมชาติครับ
ปลารามปลาราม
ประมาณ 59 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ
ปลารามยกมือหน่อย
แล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นสันเขื่อนของเขื่อนขุนด่านปราการชลของเราซึ่งมีความยาวอยู่ที่
ครับรอเจสันเขื่อน
2,594 เมตรนะคะ
สูงเท่าไหร่นะ
โอ้ สูงเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูงอยู่ที่ 93 เมตรนะคะตอนนี้ก็จะเป็นเขื่อนหลักนั่นเองนะคะ
93 เมตร
ก็เขื่อนขุนด่านปราการชลของเรานะคะ
ถ่ายพี่สวัสดิ์ท้าย
ก็ก่อสร้างด้วยเทคโนโลยีคอนกรีตบดอัดนะคะ แบบเต็มรูปแบบนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังวิ่งอยู่ตรงเขื่อนหลักนะคะ ซึ่งจุดบริเวณช่องเขาแคบที่ทุกๆท่านเห็นด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็น
โอ้
ก็จะมีฝายเก่านะคะ ที่ชื่อว่าฝายคลองท่าด่านนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถสังเกตเห็นเนื่องจากมีระดับน้ำที่ท่วมอยู่นั่นเองนะคะ ก็จะสามารถเห็นฝายเก่าตรงจุดนั้นได้ก็ต่อเมื่อมีระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำอยู่แค่ 4% นั่นเองนะคะ
โอเคครับ อ๋อนี่
ตอนนี้มีอยู่ 26% นั่นเองนะคะ
โอ้ โอ้แสดงว่าจะเก็บน้ำได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถกักเก็บน้ำได้สูงสุดนะคะ ระดับเก็บกักสูงสุดอยู่ที่ 224 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะเต็มที่ก็ให้อยู่ที่
ครับ
นู่นไงทะเลหมอก
226 ล้านลูกบาศก์เมตร ถ้าเกินกว่านั้นต้องเร่งทำการระบายน้ำผ่านอาคารระบายน้ำฉุกเฉินนั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันการเกิด
ด้านนู้น
อุทกภัยนะคะ
อยู่ด้านนู้นด้วยนะครับ
ทำไมน้ำยังน้อยอยู่ครับตอนนี้
โอ้
ตอนนี้นะคะเป็นช่วงต้นฤดูฝนนั่นเอง
ทะเลหมอกด้วยมีทะเลหมอก
มีทะเลหมอกด้วยนะครับ
ระดับน้ำที่ไหลมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตอนนี้ก็คือ ก็มาจากน้ำตกเหวนรกนะคะ ซึ่งเป็นช่วงต้นฤดูฝน เพราะฉะนั้นมวลน้ำที่ไหลเข้ามาในอ่างเก็บน้ำของเราก็จะยังไม่เต็มที่นั่นเองนะคะ ก็จะเต็มในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมตอนนั้นนะคะจะระดับน้ำเต็มเขื่อน
เต็มไปตรงที่เรามองเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเต็มก็จะอยู่ต่ำกว่าระดับของสันกำแพงอยู่ที่ 2 เมตรค่ะ
แสดงว่าตรงนั้นก็ท่วมหมดที่
ใช่ค่ะ ตรงจุดเกาะตรงนั้นก็จะมีระดับน้ำที่
ในปีที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ ปีที่ผ่านมาน้ำถึงระดับประมาณไหน
เต็มเขื่อนทุกปีค่ะ
โอ้เต็มเขื่อนทุกปีโอ้แต่ว่านี่เริ่มฤดูฝนเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเริ่มฤดูฝนก็ถ้าอยากเห็น
เทือกเขาอะไรครับ
อันนี้แหละค่ะอันนี้ก็จะเป็นภูเขาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั่นเอง
อ๋อยังอยู่ในกลุ่มเทือกเขาใหญ่
ติดต่ออยู่4จังหวัดก็คือจังหวัด
เขาใหญ่
นครราชสีมา จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระบุรีนั่นเอง
โอเคครับ
เทือกเขาอะไรครับ
เทือกเขาอยู่ในเทือกเขาใหญ่
เทือกเขาอันใจไหม
เขตอะไรอันไต
โอ้นี่นะครับป้าย ขุนด่านปราการชลนะครับ
พูดสังคม
แล้วดูบรรยากาศด้านล่าง 93 เมตรครับ
ฝั่งขวามือใช่ไหมคะ
ครับ ไปชมบรรยากาศ สวยนะครับ
ก็จะเป็น ที่ทุกท่านเห็นลานตรงลานด้านขวามือนะคะ ที่เป็นรูปดาวนะคะ ก็จะเรียกว่าซุ้มลานดาวนะคะ เคยเป็นที่จอดหอพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งพระองค์ท่านทรงมาพระราชดำเนินมาวางศิลาฤกษ์ให้กับเขื่อนขุนด่านปราการชลเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2544 นั่นเองนะคะ ซึ่งก็หลังจากที่เขื่อนขุนด่านปราการชลก่อสร้างและเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ 2 ปีนะคะ ซึ่งเขื่อนขุนด่านปราการชลก็เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 นะคะ แล้วก็
เกิดพอดี
นะคะแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2547 นะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง
42ถึง 47
5 ปี
5 ปี
ใช่ค่ะ
ครับ
เนื่องจากว่าสังเกตบริเวณด้านซ้ายมือที่เห็นเป็น ช่องภูเขาแหว่งนะคะ ก็เกิดจากการระเบิดภูเขาเพื่อที่จะนำวัสดุมาก่อสร้างเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเองนะคะ ก็เขื่อนขุนด่านปราการชลก็ก่อสร้างด้วยเทคโนโลยีคอนกรีตบดอัด ซึ่งจะไม่ใช่ คอนกรีตแบบเหลวๆแบบที่ทุกท่านเห็นเป็นการก่อสร้างทั่วไป ก็จะเป็นคอนกรีตที่เป็นผงคล้ายดินค่ะนำมาบดอัดเป็นชั้นชั้นชั้นละ 30 เซนซึ่ง เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ก็ใช้งบประมาณในการก่อสร้างอยู่ที่ 11,183 ล้านบาทในการก่อสร้าง
11,000
ตรงกลางเขื่อนนี่เป็นดินไหม
ตรงจุดกลางเขื่อน ของเราก็จะเป็นคอนกรีตบดอัดนะคะ ก็จะไม่มีเส้นเหล็กในการก่อสร้างนะคะ ก็แต่ว่าตรงจุดกรอบนอกของเขื่อนที่ทุกๆท่านเห็นเป็นลักษณะคล้ายขั้นบันไดก็จะเป็นการขึ้นรูปด้วย
อ๋อ ครับ ครับ
slip form แบบอัตโนมัตินะคะ
ครับ
ก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับ
พระองค์ท่านทรงพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรการก่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลณจุดบริเวณนี้อยู่ที่ความสูง 80 เมตรนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ท่านไปไหนแล้วครับ
ก็สำหรับด้านซ้ายมือตอนปล่อยใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกกลับคืนยังไง
ใช่ค่ะ แล้วก็เสีย เพราะว่ามัน
อ๋อเสียเลย
ผู้หญิง
สูงค่ะ สูง 93 เมตรปลาตกลงไปก็ตายใช่ค่ะ
โอเค
สำหรับเพราะว่าอ่างเก็บน้ำของเรานะคะ จะไม่อนุญาตให้ทำการประมงตกปลานะคะ จะเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ปลานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นปลาหมึก
เดือน
จะ
ไป22ตัวแล้ว ถ้ามันล้นสปริงเวย์ปุ๊บก็คือเฝ้าระวังให้หน่อยเลย
ค่าจ้าง
ที่เป็นเขียวๆแบบขั้นบันได
อยู่ไหนครับ
ค่าจ้าง
เนี่ยเป็นดินหรือเป็นอะไรนะแต่
ค่าจ้างเฝ้า
อัน
ฟังไม่ทัน
นี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้านะคะ เพราะว่าเวลาที่ฝนตกโปรยปลายลงมานะคะ ก็จะมีทุ่งหญ้าขจีเขียวขจีขึ้นนะคะ
ย่าเมดิเตอร์เรเนียน
ที่เห็นเป็นเส้นๆก็ไม่ได้เกิดจากการตัดแต่งนะคะ เกิดจากระดับน้ำในสันเขื่อนนะคะ ที่
มันลดหลั่น
เอา
คงตัวแล้วก็ลด
มา
กวางมาปล่อยตรงนี้
หลั่นลงเรื่อยๆใช่ค่ะ
กวางเรานะมาปล่อยตรงนี้
ก็จะเห็นเป็นเส้นสวยงามนั่นเองนะคะ
โอ้เห็น
ตรงด้านในเขาช่องลมก็จะ
นี่ท่านรองต้องเอากวาง
บะซอ
พบความ
ที่อยู่ใน
บะ
สวยงาม
โรงเรียนมาปล่อยตรง
ซอ
แบบนี้
นี้
เห็นมาซอ
นะคะ
กวางเขาช่องลมออกไปนอกโรงเรียนนะคะ
ครับ
ไม่รู้มันเข้ามาได้เปล่า
ไม่น่าจะถ้า
ใช่ค่ะเขาช่องลมใช่ค่ะจุดเข้าไปเที่ยวเขาช่องลมก็จะอยู่บริเวณช่องเขาแคบนั่นเองนะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะ
อันนี้เราก็มาอีกฝั่งนะครับ
เขื่อนขุนด่านปราการชลของเรานะคะ ก็จะเคยมีชื่อเดิมว่าเขื่อนคลองท่าด่านนะคะ ก็จะไม่ได้ชื่อเขื่อนขุนด่านปราการ
เขื่อนคลองท่าด่าน
ใช่
โอเคครับ
ใช่ค่ะหลังจากที่พระบาทเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานนามนะคะ เปลี่ยนจากเขื่อนคลองท่าด่านเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลเพื่อเป็นเกียรติประวัติให้กับเจ้าพ่อขุนด่าน
เป็น ขุนด่านปราการชล
หรือว่าขุนพิทักษ์ไพรวันนั่นเองนะคะ
อ๋อ
ซึ่งท่านก็เป็นวีรบุรุษผู้ที่กอบกู้บ้านกู้เมืองเมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะปัจจุบันก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่จังหวัดนครนายกนะคะเคารพนับถือนั่นเองนะคะ
โอเคครับ
ซึ่งจุดนี้นะคะพื้นที่สีเขียวของเขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเองนะคะ
เอาไม่ซื้อสมูทตี้นี่ ไม่ขาย
ครับเราจะวนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
สำหรับระดับเก็บกักสูงสุดของเขื่อนขุนด่านปราการชลของเรานะคะ ก็จะอยู่ต่ำจากระดับสันกำแพงอยู่ 2 เมตร สังเกตคราบน้ำตรงบริเวณสันกำแพงนะคะ ด้านหน้าทุกท่านนั่นเองนะคะ
ครูสวัสดิ์อัดคลิปอยู่
ก็สำหรับด้านล่างนะคะก็จะ
นินทาใครเด้อ
สำหรับด้านล่างนะคะ ก็จะสังเกตเห็นทุ่นลอยน้ำนะคะ จะไม่ใช่มองดักปลาแต่อย่างใดนะคะ ก็จะเป็นทุ่นลอยน้ำที่เอาไว้ดักจับสิ่งปฏิกูลนะคะ หรือว่าขยะที่มากับน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้ขยะเหล่านั้นนะคะ
อ๋อ
เข้าไปอุดตันในช่องระบายอาคารระบายน้ำทั้ง 4 อาคารของเขื่อนขุนด่านปราการชลของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งทีนี้มาในเรื่องของความปลอดภัยของเขื่อนนะคะก็เนื่องจากว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลของเรานะคะ
ครับ
จะไม่มีอายุการใช้งานระบุไว้นะคะ ก็ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยิ่งบำรุงรักษาก็ยิ่งยืดอายุการใช้งานของเขื่อนนะคะ
บำรุงอย่างไรครับ
ซึ่ง ด้านล่างของเขื่อนขุนด่านปราการชลของเรานะคะ ที่รถรางของเราวิ่งอยู่นี้ก็จะมีอุโมงค์นะคะ มีอุโมงค์ทั้งหมด 3 ชั้นตลอดความยาวทั้ง
โอ้
2,594 เมตรซึ่งก็จะมีการติดตั้งเครื่องมือตรวจวัดพฤติกรรมเขื่อนนะคะซึ่ง
โอ้ด้านนี้ นั่งอยู่
อ๋อ
แบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ก็คือ
อืม
ตรวจ
จอดตรงนี้ได้ไหมครับจอดตรงนี้ได้ไหมครับ
วัดการเคลื่อนตัว
จอดถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหม
รถ รางของเราจะไม่ได้ทำการจอด
ไม่จอด
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เหรอครับ
อันตราย
เนื่องจากว่าเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ
ครับ
ให้
ซึ่งก็จะมีการวัด
ดูมุมเขาฝั่งนี้
การรั่วซึมการเคลื่อนตัว แล้วก็วัดอุณหภูมิของตัวเขื่อนนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ในอุโมงค์ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ
อุโมงค์นี้เข้าไปดูได้ไหม
วิวด้านนู้นนะครับ
ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวอยากเที่ยวชมในอุโมงค์นะคะ ต้องมีการส่งหนังสือมาที่เขื่อนนะคะ เพื่อขอใช้ขอศึกษาเรียนรู้นั่นเองนะคะ
น้องอันนี้เป็นของเอกชนหรือว่าเป็นของเขื่อนคะเนี่ย
หลังคาสีเทาแล้วก็หลังคาสีเขียวใช่ไหมคะสำหรับหลังคาสีเทาแล้วก็หลังคาสีเขียวนะคะ จะไม่ใช่บ้านพักรีสอร์ทแต่อย่างใดนะคะ จะเป็นอาคารบ้านพักของข้าราชการนะคะ เป็นอาคารในส่วนของสำนักงานราชการ
เรือนรับรอง
อยากก็เป็นข้าราชการแถวนี้เด้แต่มันอยู่ภาคเหนือ
ใช่ค่ะ ซึ่งหลังคาสีเทาจะเป็นบ้านพักในส่วนของจังหวัดนะคะ แล้วก็หลังคาสีเขียวจะเป็นในส่วนของกรมชลประทานนั่นเองนะคะ
อืม อ๋อ
ก็
บ้านพัก
สำหรับด้านล่างที่เห็นเป็นสายคลองด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นอาคารระบายน้ำลงสู่คลองชลประทานนะคะ ด้านล่างหรือที่เรียกว่า irrigation outlet นะคะ ก็ระบายน้ำเพื่อกิจกรรมการเกษตรเป็นหลักนะคะ
ลักล้นเขื่อน
มีพื้นที่การระบายน้ำอยู่ 20,000 ไร่นั่นเองนะคะ สามารถระบายน้ำได้สูงสุด 6.05 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะ
แล้วนู่นไกลๆนู่นล่ะ นู่น
ตรงนู้นใช่ไหมคะ
จ้า
ตรงนั้นก็จะเป็นโรงแรมนะคะ เป็นกิจการโรงแรมใช่ค่ะ
อ๋อ
น้อง
เทือกเขาใหญ่
น้องเขาป้องกันแผ่นดินไหวไหมเนี่ย
อ๋อ
เขื่อนเนี่ยมีไหม
แรงสั่นสะเทือน
เขื่อนขุนด่านปราการชลของเราจะรองรับแรงสั่นสะเทือนสูงสุดได้ 7 ริกเตอร์นะคะ
เจนดิกเตอร์อ๋อ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ ก็แผ่นดินไหวครั้งล่าสุดนะคะ ที่ผ่านมาเขื่อนขุนด่านปราการชลของเราก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆนั่นเอง
อ่า อ่า
ครับ
นะคะ
โรงแรมจะไปพัก เหมือนเราอยู่บนสวรรค์ มดทำไมไม่ไปพักโรงแรมนั่นมด
ทีนี้นะคะทุกท่านหันมาทาง ด้านขวามือนะคะ ตรงบริเวณช่องเขาแคบนะคะ ซึ่งหลังจากที่เขื่อนขุนด่านปราการชลก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะ ก็ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เกิดขึ้นนะคะ หลังตัวเขื่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการ นั่งเรือนะคะเข้าไปเที่ยวชมนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็จะ มีจุดแวะเที่ยวชม 2 จุดนะคะ ก็คือเขาช่องลม แล้วก็ต้นน้ำเขื่อนขุนด่านนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการนั่งเรือหางยาวเข้าไปท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้นก็จะมีทั้งเขาช่องลม
หลงรัก เขื่อนขุนด่านปราการชล
นะคะ
เวลาไปนี่พวกสัตว์ป่ามันลงมาให้ดูไหม
ตรงเขาด้านในใช่ไหมคะ มันก็มีลงมาบ้าง มีแต่ว่าก็นานๆทีนะคะ
อะไรคะที่ลงมา
ก็จะมีกิ้งกือมีกิ้งก่า
เป็น
กิ้งก่า
ช้างนะครับ ช้างครับ
เอาเหรอ
อย่าเพิ่งไปแซวครับ สมาชิกมีช้างนะครับ มีช้าง
ช้างมากินแต่เรามองไม่เห็น
ได้ทั่วไปนะคะ ตอนนี้ก็สามารถสังเกตเห็นได้นะคะ
เขาด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นนะครับเข้าไปเขาช่องลม
สำหรับทุกท่านนะคะที่ต้องการชมน้ำตกนะคะ ต้องเข้ามาเที่ยวในช่วงเดือนตุลาธันวาเนื่องจากเป็นช่วงที่ระดับน้ำเต็มเขื่อนช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่น้ำตกมีน้ำนั่นเองนะคะ
น้ำตกตรงไหนครับ
ตรงบริเวณช่องเขาแคบใช่ค่ะ
เขาเปิดให้ไปอยู่แล้วน้ำเต็มเขื่อน
ใช่ค่ะ
เขาให้ไปอยู่เหรอ
ใช่ค่ะน้ำเต็มเขื่อนก็จะเป็นการนั่งเรือเข้าไปเที่ยวชมน้ำตกนะคะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขื่อนของเรานะคะ รองรับน้ำมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ผ่านน้ำตกเหวนรกนะคะ ซึ่งก็มาจากลำน้ำตรงนี้นะคะ ซึ่งเรียกว่าลำน้ำจากคลองท่าด่านนั่นเองนะคะก็
ไอ้ตรงนี้ที่ปล่อยน้ำลงใช่ไหมคะ ใหญ่ๆนี่ค่ะไอ้
ใหญ่
คลอง
ตรงทางน้ำแต่ทางน้ำใช่ไหมคะใช่ค่ะทางน้ำตรงนี้ก็จะเป็นการระบายน้ำลงทางแม่น้ำนครนายกนะคะ ซึ่งอาคารระบายน้ำที่ปล่อยผ่านตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยอาคารระบายน้ำล้น ซึ่ง มีฉายาว่าน้ำตกยักษ์ค่ะ ที่เป็นอาคารระบายน้ำล้นที่แบบมีบานระบายน้ำ4บานนะคะ ก็ จะระบายน้ำลงทางแม่น้ำนครนายก ซึ่งก็จะเปิดน้ำได้ผ่านสปินเวย์ได้ก็ต่อเมื่อมีระดับน้ำเต็มเขื่อนหรือบวก 103.5 เมตรระดับน้ำทะเลปานกลาง
แล้วมีที่ปล่อยแบบนี้กี่ทางคะหรือว่าทางนี้ทางเดียว
ทางนี้
ก็อาคารระบายน้ำที่ระบายน้ำลงทางนี้ก็จะมีอาคารระบายน้ำอยู่ 3 อาคารนะคะ ซึ่งประกอบด้วยอาคารระบายน้ำล้นหรือที่เรียกว่าสปินเวย์แล้วก็อาคารระบายน้ำฉุกเฉิน
ชะลอชะลอหน่อยได้ไหมโชเฟอร์
รวมถึงอาคารระบายน้ำลงสู่คลองลำน้ำเดิมนะคะ เดี๋ยวจะทำการชี้ให้ทุกท่านดูแต่ละจุดนะคะว่าอาคารระบายน้ำอยู่จุดไหน
ลุงรามไหนไปถ่ายรูปตรงไหนเมื่อเช้า จำได้ไหม
สำหรับด้านล่างนะคะก็จะเป็นลานท้ายเขื่อนนะคะ ซึ่งเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ นักท่องเที่ยวก็นิยมเข้าไปเก็บภาพตรงมุมนี้เนื่องจากเป็นมุมที่ถ่ายทอดขึ้นมาแล้วจะเห็นชื่อเขื่อนได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ
แสดงว่าชื่อเขื่อนอยู่แถวนี้ป่ะเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะบริเวณ
ชะโงกดูนะครับ
จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ
ชะโงกกันรับไม่ได้ค่ะ
ตรงนี้สูง 9.3 เมตรนะคะ ของเราจะไม่ทันนะคะ
อ๋อจากข้างล่าง 93 เมตรนะครับ
เน้นนะน้อง93 เน้น
ใช่ค่ะจากล่างขึ้นมาก็จะอยู่ที่ 93 เมตรนะคะนักท่องเที่ยวระมัดระวังนะคะ
มุนเองเนี่ยเด้อผู้สวัสดิ์เจ้า
พอหลังจากสะพานเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีกิจกรรมล่องแก่งนะคะ ซึ่งเขื่อนขุนด่านปราการชลของเราจะมีการจัดปฏิทินการระบายน้ำให้ตรงกับช่วงวันหยุดเพื่อสนับสนุนกิจกรรมการท่องเที่ยว กิจกรรมล่องแก่งนะคะ ก็จะมีอัตราค่าบริการอยู่ที่ไม่เกิน 8 ท่าน 1,200 บาท ล่องแก่งได้เป็นระยะทางประมาณ 8-10 กิโลนะคะ
โอ้
หลังจากเราล่องแก่งไปถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีบริการรถไปรับเรานะคะ เราจะไม่ได้เดินกลับมาเองนั่นเองนะคะ สำหรับด้าน
สมาชิกของเราครับ
ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นอาคารระบายน้ำล้นหรือเรียกว่า
หนึ่ง
spillway ซึ่งมีบานระบายน้ำแบบบานโค้งหรือว่า radial gate มี 4 บานระบายน้ำนะคะ แล้วก็ด้านล่างลงไปนะคะ ก็จะมีอาคารระบายน้ำฉุกเฉินหรือที่เรียกว่า bottom outlet ซึ่งเมื่อมีกรณีฉุกเฉินก็จะสามารถระบายน้ำผ่านอาคารตรงนั้น จากระดับน้ำเต็มเขื่อนให้เหลือครึ่งเขื่อนภายใน 10 วันนะคะ ตอนนี้เป็นการระบายน้ำผ่าน River Outlet นะคะ ซึ่งสามารถระบายน้ำได้
มันมี
42 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะ
น้องน้องมีปั่นไฟฟ้าไหมเนี่ย
สำหรับด้านล่างนะคะก็เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำซึ่งเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ สามารถผลิตไฟฟ้าได้ 10 เมกะวัตต์หรือเฉลี่ยปีละ 27.99 ล้านหน่วยนั่นเองนะคะ ใช่ค่ะด้านล่างก็จะเป็นต้นกล้วยป่านะคะ และถัดมานะคะบริเวณที่เป็นหลังคาซ้อนๆกันนะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ข้อมูลเกี่ยวกับเขื่อนขุนด่านปราการชล
อ๋อ
ซึ่งเป็นของกรมศิลปากรนะคะ
ที่เราจะลงไป
ใช่ค่ะก็จะเป็นการศึกษาข้อมูลของเขื่อนอย่างละเอียดชัดเจนนะคะ ตรงนั้นก็จะมีข้อมูล
อันนี้ต้นอ้อยอ้อยหรือตะไคร้น่ะ
ใช่
ยา
ไข่ไข่
ยายายา
ยาปล้อง
ครับทางขึ้นศาลเจ้าพ่อขุนด่านครับ
เอาจอดจอดตรงนี้แป๊บนึง
ก็จะเป็น
ศาลเจ้าพ่อขุนด่าน
ศาลเจ้าพ่อขุนด่านนั่นเองนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถมากราบไหว้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนั่นเอง
ระบบรถเราเนี่ยเป็นออโต้หยุดไม่ได้
นะคะ
นี่เขาจะจอดให้ตรงนี้แหละ
อยาก
เขาจะจอด
เขาจะจอดแค่จุดเริ่มต้น
จะจอดถ่ายรูปตรงป้ายใช่ไหมคะ แต่ต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าถ้าหากจอดแล้วรถรางของเราจะไม่ได้ทำการจอดรอนั่นเองนะคะ
นี่แจ้งตอนนี้แหละ ผมแจ้งไปแล้วเนี่ยไม่ยอมจอด ครับขอบคุณครับ
ยังไม่จอดเลย
เราเดินกลับไป
เดินย้อนไปนะครับ
ก็สิ้นสุดการให้บริการรถรางหากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ
ใจแจ้งเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ซึ่งเราได้พาคณะครูเนี่ย มาเยี่ยมชมเขื่อนขุนด่านและนั่งรถรางไปจนสุดเขื่อนนะคะ เพื่อได้รับความรู้นะคะ เกี่ยวกับการสร้างเขื่อนเกี่ยวกับ ส่วนต่างๆของบริเวณเขื่อนนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ
มีหนุ่มน้อยมาด้วยนะครับวันนี้ <laughs> ครับเดี๋ยวเรากำลังจะถ่ายรูปบริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ สมาชิกกำลัง คลิปก่อนนะครับคลิปก่อนคลิปก่อนนะครับถ่ายคลิปก่อน ไหม ไหมข้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้น้องไหม
ค่ะ ธรรมชาติสวยมาก
ธรรมชาติสวยมาก <laughs> มาชมเขื่อนชมน้ำนะครับ วันนี้ มาชมเขื่อนชมน้ำโอ้มีข้างหลังด้วยมีข้างหลังด้วยน้องแพท <laughs> โอเคครับ
กดไลค์เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม